อ่ะห้าสิบนาทีได้นะเออ ทั้งองค์ท่านก็กิ้มฟัน <laughs> โอ้โห นั่งห้าสิบนาทีเนี่ย เกือบตายว่างั้น เวทนามันกล้ามากว่างั้น <laughs>
ขอโอกาสเจ้าค่ะคุณแม่
เมื่อเราไม่ หืม
อ่าหนูเริ่มเลยนะคะ
อืมอืม อ่าน
ฝากเรียนถามคุณแม่ค่ะ การนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมควรพิจารณาอะไรเป็นเบื้องต้นก่อน ระหว่างกายอสุภะกับเวทนา หนึ่ง ควรพิจารณาจนเกิดปัญญา ผ่านเวทนาตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยไปจนไปจนกระทั่งถึงตัวโคตรเหง้าเวทนาหรือสอง การพิจารณาอสุภะเป็นเริ่มต้นถัดไป เอ่อ เป็นลำดับถัดไป เมื่อผ่านที่สุดของเวทนาแล้ว หรือพิจารณาตัวใดตัวหนึ่งในสติปัฏฐานสี่ ก็จะครบได้ทุกตัวน้อมกราบสาธุค่ะ
อืมใช่ เป็นอย่างนี้แหละ เราพิจารณาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ลูก เวทนานี่แหละ มันจะได้ปัญญามากมาย มันจะแตกฉานมาก คือเราพิจารณา เราพิจารณาเวทนา มันได้ทั้งกาย เออ มันได้ทั้งกาย ได้ทั้งจิต ได้ทั้งธรรม เป้าหมายเราพิจารณาอยู่นี่ มันได้หมดครบไง เออ เริ่มแรกเลยนั่งสมาธิ เราก็บริกรรมซะก่อน เราจะพุทโธหรืออะไรก็ได้ อานาปานสติก็แล้วแต่ เมื่อเราพิจารณา ไม่ ไม่ใช่ เมื่อเรานั่งภาวนาไปนานๆ มันก็จะเกิดส่วนมากเวทนามันจะมาก่อนไง <laughs> พอเวทนามาก็จับเวทนาทันทีเลยค่ะเนี่ยนะ พิจารณาเวทนาทันที อันตัวไหนมาก่อนจับตัวนั้นไงลูก มันถึงจะถูกต้อง ถ้าตัวไหนมันไม่มาก่อนไป ไปนึกเอามันก็ มันยังไม่เห็นชัดเจน แต่ถ้าพอเวทนามาเอาของจริงมาแล้ว ปัญญาใส่เข้าไปเลยทันที เออ ทุกข์มันเกิดที่ตรงไหน เออ มัน ถ้าเรานั่งสมาธิมันก็เกิดจุดหนึ่งของมันนะ มันจะเป็นปวดขามากมาย หรือจะก้น หรือจะตรงไหนก็ได้ มันก็จะมีจุดหนึ่งใหญ่กว่าเพื่อนเลย สติจับทันที นี่คือพิจารณาเวทนานะ สติจับเรียบร้อยก็พิจารณาตรงนี้แหละ ใช้ปัญญาไปพร้อม เข้าใจไหมอ่ะ ใช้ปัญญาไปพร้อมมันได้ทั้งกายนะ เห็นไหม สังเกตให้ดี เวลาแม่พูดอ่ะ เราพิจารณาเวทนาเราได้ทั้งกายด้วย กายมันมีหนังใช่ไหมอ่ะ เออ เวทนาเป็นนามธรรม มันเป็นธาตุไม่รู้ด้วย เออ แล้วกายเนี่ย เวลาเราพิจารณาเวทนา มันก็อยู่ในจุดของกาย มันก็มีหนัง มีเนื้อ มีเอ็น มีกระดูก ทุกอย่างครบบริบูรณ์อาการสามสิบสอง เวลาเวทนาเกิดขึ้น เห็นว่ามันได้ครบไหม แล้วคราวนี้จิตกำลังรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้ก็เป้าหมายกำลังพิจารณาเวทนาอยู่นี้ นั่นก็คือธรรม เห็นไหมครบหมดเลย สี่อย่างสติปัฏฐานสี่ เออ มันจะได้สิ่งที่ประเสริฐเลิศเลยก็คือสุดยอดของปัญญาจะแตกฉานก็คือเวทนานี่แหละ เพราะฉะนั้นพิจารณาเวทนาเข้าไปสุขก็มีอยู่ในนั้นทุกข์ก็มีอยู่ในนั้น ไม่สุขไม่ทุกข์คืออุเบกขาเวทนามันก็อยู่ในนั้น เออมันอยู่ในอันเดียวแหละ เพราะฉะนั้นมันถึงแตกฉานมากมายไง การเวทนาเกิดขึ้น อ่าพ่อแม่ครูอาจารย์ของเราพระพุทธเจ้าอ้าว ถึงบอกว่า ไม่ว่าอะไรก็ตาม ถ้าอันไหนมันทุกข์มากที่สุดปัญญาจะแตกฉานมากที่สุดก็จับตัวนั้นมาพิจารณา ทุกขังอริยสัจจังเป็นหินรับปัญญาท่านฉันจะว่ายังไงงั้น เราจะได้ปัญญาแตกฉานมากมาย เมื่อเวทนาเกิดขึ้น นั่นแหละตัวนี้แหละมันจะมาก่อนเพื่อนแม้จะเราทำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ เออเราเดินจงกรมก็ตามเรานั่งสมาธิก็ตามตัวนี้ตัวเวทนามันจะมาก่อนแล้วค่ะเนี่ย จับตัวนี้พิจารณาทันที ตรงที่มันปวดมากที่สุดมันทุกข์มากที่สุด มันมีอะไรอยู่ในนั้น นั่นมีอะไรอยู่นั้นก็มีหนังดิ <laughs> หนังมีมาแต่ตอนไหนมีมาแต่เกิดนู่นนะ เออนี่เป็นพื้นฐานเริ่มแรกของการพิจารณา เวทนาหรือพิจารณากายหรือ จิตหรือธรรมมันก็อยู่ด้วยกัน มันไม่ใช่อยู่คนละอันกันนี่มันเกี่ยวเนื่องกันทุกข้อไง มันพิจารณาลองดูที่สติจับทันที หนังมันมีตอนไหนอันที่มันทุกข์อยู่นี่น่ะ ก่อนเรานั่งภาวนามันไม่เห็นทุกข์เลยก่อนเราเดินจงกรมมันก็ไม่เห็นทุกข์ทุกข์มันเพิ่งมาเดี๋ยวนี้มันเป็นเดียวกันไหมล่ะกับหนังอ่ะมันไม่เป็นทุกข์ไปหนังมีอยู่แน่ เออเป็นเดียวกันไหม หรือว่าเนื้อเป็นทุกข์หรือว่าเอ็นเป็นทุกข์ดูจุดเดียวไปหมดอาการสามสิบสองครบ เมื่อเราจะเห็นของจริงขึ้นมาชัดเจนนี่คือปัญญา จะแตกฉานมากมายอย่าไปกลัวเวทนานะ เวทนามากเท่าไหร่เราจะได้ปัญญามากเท่านั้น ยิ่งได้เห็นปู่ย่าตายายของเวทนาปัญญายิ่งคูได้ครบบริบูรณ์พิจารณารอบหมดไงถ้ามันไม่รอบมันก็จะลงกันไม่ได้ นะ ถ้ามันไม่รอบมันลงกันพิจารณากายก็เห็นร่างกายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนของเขาไม่เห็นเห็นของสวยของงามเป็นอสุภะสุภังปฏิกูลสุโคกเห็นหมดเลยเวทนานี้ก็เหมือนกันเราพิจารณาเวทนาอยู่เดี๋ยวนี้มันก็ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันเกิดแล้วมันก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ เห็นชัดเจนเมื่อเวทนาเกิดขึ้นมันถึงบอกว่าการพิจารณาเวทนาเนี่ยมันจะได้ปัญญามากมายกว่า ทุกอย่าง เพราะมันเห็นได้ทั้งกายได้ทั้งจิต จิตก็รับรู้ทุกอย่าง เป้าหมายที่กำลังพิจารณานี้ก็คือธรรม เพราะรูปเวทนาสัญญาสังขารมันเป็นธรรม ในกายเวทนาจิตธรรมมันก็เป็นธรรม อ่ะมันไม่เป็นอย่างอื่นนี่นะ ครบไหมสติปัฏฐานสี่ครบทุกครั้งไปด้วย นี่การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องเราเดินตามเส้นนี้รับรองอริยสัจจะทำทั้งสี่ก็อยู่ในนี้สติปัฏฐานสี่ก็อยู่ในนี้ ครบบริบูรณ์หมดเลย เมื่อมันรอบของมันแล้วก็ลงผึงเลยเขาเนี่ย คำว่าลงของมันนั้นร่างกายหายไปเวทนาดับหมดมีแต่ผู้รู้อันเดียวคือตัวจิตนั่นน่ะ จิตตัวนี้เขาไม่ได้ดับไปไหนแหละ เออ มันรู้อยู่ทุกขั้นตอนจะทุกข์มากทุกข์น้อยทุกข์ดับไปมันรู้ทุกข์เกิดขึ้นรู้ ทุกข์ เบาลงนิดนึงรู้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 ตัวจิตหรือใจของเราเนี่ย มันรู้ทุกอย่าง มันเป็นเดียวกันไหมน่ะมีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหรือไม่เลยพิจารณาไปตรงไหนไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดว่าเวทนาเป็นเราถ้าคิดว่าทุกข์กำลังเกิดขึ้นแสนสาหัสกันเป็นเราผิด อ่าหรือว่าความสุขเกิดขึ้น เป็นสัตว์บุคคลเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเป็นเรามันทุกข์เกิดขึ้นเป็นเราสุขเกิดขึ้นเป็นเราไม่สุขไม่ทุกข์เป็นเราผิด ไม่มีเราอ่า นี่การพิจารณาที่ถูกต้องมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกครั้งไปด้วย เออคราวนี้เมื่อเราพิจารณาไปบ่อยครั้งบ่อยครั้งบ่อยครั้งโหทางเดินเส้นนี้ชำนิชำนาญมากเลยวันไหนเวทนาไม่เกิดขาดทุนน่าเห็นไหม นี่แหละการเดินที่ถูกต้อง ทุกขังอริยสัจจังเป็นหินและปัญญาชั้นยอดเกิดนี้นี่เองจะเดินก็ตามจะนั่งก็ตามอะไรก็ตามเราก็คำบริกรรมซะก่อนเราจะดูลมหายใจเข้าออกหรืออานาปานสติหรือ พุทโธ หรือกรรมฐานข้อใดก็ได้ในสี่สิบห้อง มันถูกกับจริตของเราก็จับเอาอันนั้นเลยบริกรรมไปก่อน หลังจากนั้นตัวไหนมาก่อนจับตัวนั้นพิจารณาทันทีคือเวทนาแหละมันมาก่อน จับเอาตัวนั้นพิจารณานะอันนี้ออกอากาศให้ลูกรู้ จะไปปฏิบัติทันที ฟังเฉยๆนะห้ามฟังเฉยๆพิจารณาทันทีนั่งทันทีเดี๋ยวนี้ก็ได้ซัดมันไปเลยโอ้เวทนามาแล้วเอาซัดเลย <laughs> นี่แหละคนที่เพิ่นผ่านมาแล้วเพิ่นจะพูดอย่างนี้แหละ เพราะมันเห็นหมดไงตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ตัวใดมาจับตัวนั้นพิจารณาเวทนามาก่อนจับพิจารณาทันที หลังจากนั้นมันได้ทั้งร่างกายเป็นของปฏิกูลโสโครกมันได้ทั้ง ทุกอย่างนะอสุภะอสุภังอนิจจังทุกขังอนัตตาครบหมดเลย เออ ครบหมดแล้วพิจารณาเป็นไหนไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหมดเลย สุดท้ายความเป็นจริงของมันก็คืออนัตตา <laughs> ฮะ มันลงอย่างเงี้ย ความเป็นจริงไหมอนัตตาเพราะไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันก็เป็นอนัตตาจริงๆนี่นี่คือคำสอนพระพุทธเจ้าไม่คำสอนของใคร ไม่เรื่องของกิเลสเรื่องของธรรม ทุกอย่างรวมยอดลงไปอนัตตาล้วนๆไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อันไหนก็ไม่ใช่เวทนาก็ไม่ใช่เราสุข ก็ตามทุกข์ก็ตามเฉยๆก็ตามนั่นแหละเขาเรียกว่าไม่ใช่เราไม่มีเราอยู่ในนั้น เออ มันจะมีเราอยู่ตรงไหนความทุกข์เป็นเราตรงไหนความสุขเป็นเราตรงไหนอยู่เฉยเป็นเราตรงไหน เออรูปมันเป็นเราตรงไหนดินน้ำลมไฟ พอถึงเวทนาก็ไม่มีเราสัญญาก็ไม่ใช่เราสังขารก็ไม่ใช่เราวิญญาณก็ไม่ใช่เรา เลยไม่มีอะไรเป็นเราเลยเนี่ยสุดท้าย ลง สุดยอดของมันก็คืออนัตตาล้วนๆนี่คือความรู้มันรู้ขึ้นมา ปัญญาของเราจะ เห็นของจริงขึ้นมา ถ้าปัญญาไม่เห็นไม่ใช่ของจริงเราก็จะเป็นสัญญาอยู่ มันยังไม่เห็นชัดเจนมันมัวมัว เพราะปัญญาคิดเอา ปัญญาจำมา มันแตกต่างกันกับปัญญาที่แท้จริง ปัญญาที่แท้จริงมันสุดยอดจริงๆมันรู้จริงๆเห็นจริงๆขึ้นมาเขาเรียกว่าปัญญาถ้าจะพูดให้มันเต็มยศจริงๆปัญญาในอริยสัจ เนี่ยเขาเรียกว่าปัญญาที่แท้จริง นักปฏิบัติธรรมถ้าเรียนรู้จากตรงนี้ไปแล้วมันโล่งเลยนะคำว่าขี้เกียจขี้ค้านในการทำจิตภาวนาไม่ว่าเดินจงกรมไม่ว่านั่งสมาธิหรือไม่ไม่ว่าเราทำข้อวัดจิตวัดใดๆก็ช่าง มันเป็นความเพียรได้ทุกอิริยาบถ เนี่ยการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงรู้ขึ้นมาจริงๆเป็นลักษณะนี้ คำว่าขี้เกียจขี้ค้านถอยจะนั่งสมาธิแต่ละครั้งเหมือนจะตายไม่มี จะเดินจงกรมแต่ละครั้งเหมือนจะตายเนี่ยไม่มี ทุกอิริยาบถจะทำข้อวัดจิตวัดใดๆเหมือนจะตายไม่มี มันขยันของมันอยู่ในตัว เห็นไหม ทำพระพุทธเจ้ามันประเสริฐเรื่องนี้แหละถ้าใครทำได้เป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นสัจธรรมมันเป็นของจริงมันเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติจริงๆอ่ะเราไปอ่านมาจำมาไม่ใช่ของจริง เออความจำกับความจริงมันแตกต่างกันมากมาย ลองคิดดูดิลองไปอ่านมาสิดิลองไปฟังครูบาอาจารย์มาสิ ไปฟังมาจนตายนู่นน่ะ ฟังมาแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ฟังมา จำมา ไม่ใช่ของจริงเท่านั้นแหละ ของจริงคือภาคปฏิบัติลงมือทำทันที รู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมานั่นแหละเขาเรียกว่าอริยสัจ เออ การปฏิบัติธรรมมาทำเล่นได้ไงอะ ทำพระพุทธเจ้าไม่ใช่ทำเล่นนี่นะ ทำที่ประเสริฐเลิศเลอศักดิ์สิทธิ์วิเศษ จับตรงไหน ถ้ามันยังไม่รู้อย่าวาง ให้มันรู้ให้มันเข้าใจลึกซึ้งถึงวางถึงปล่อย เราก็ไปคิดจะวางเอาเองมันไม่วางไม่ได้ปล่อยไม่ได้ มันคิดว่าอยากจะวางมันวางไม่ได้หรอก พิจารณากำลัง แสนสาหัสกันแล้วอยากให้มันหยุด มันทุกข์กำลัง นั่นน่ะสูงสุดเลยอ้าว ร่างทั้งร่างเป็นไฟหมดอยากให้มันหยุดมันหยุดไม่ได้ ถึงเวลามันรอบของมันจะหยุดเองโดยเราไม่ได้บังคับบัญชาใดๆเพราะมันรอบของมันมันก็หยุด มันเต็มรอบของมันอสุภะก็อยู่ในนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็อยู่ในนั้น เออรวมทั้งหมดไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาก็อยู่ในนั้น เออรวมหมดนั่นเนี่ยเขาเรียกว่ามันรอบ ถ้ามันไม่รอบมันไม่มีทางหยุดหรอก มันก็จะทุกข์แสนสาหัสกันยิ่งเราไม่มีปัญญาเขาเนี่ย ฟังให้ดีนะ ทุกคนจะผ่านไม่ได้เพราะอยากให้เวทนากำลังเกิดขึ้นแสนสาหัสกันนะ หาย <laughs> ถ้าใคร อยากให้เวทนากำลังกล้าแสนสาหัสกันอยู่นั้นหายตายเลย ฟังให้ดีตายเลย เพราะเวทนามันจะเพิ่มเป็นร้อยเท่าพันทวีขึ้นมาถ้าเราอยากให้มันหาย เราอยากรู้ความจริงของมันนั้นไม่มีทางว่าจะ ไม่รู้ เพราะเรากำลังพิจารณาจนรอบไปหมดเลย เออเห็นหมดเลยอสุภะอสุภังอนิจจังทุกขังอนัตตาอาการสามสิบสองผมขนเล็บฟันหนังไล่เข้าไปตรงไหนเห็นหมดเลย รู้ขึ้นมาหมดเลยลงเป็นลงเป็นธาตุดินน้ำลมไฟเห็นอีกพร้อมเออเราอ่านรอบไม่มี ทุกข์ไม่มีเราเราไม่มีทุกข์อยู่ตรงไหนก็ไม่มีเราเราไม่มีเลยในทุกเวทนาเกิดขึ้นเสร็จสันกันไม่มีเราเลย เพราะมันเป็นอนัตตานั่นเห็นไหม ถ้าพูดอย่างนี้มันหมุนไปเลยนะ อยากให้ทุกข์หายเนี่ย ไม่มีทางหาย มีแต่อยากรู้ความจริงของมันว่าสาเหตุที่เกิดทุกข์เพราะอะไรนั่นอยู่ในอริยสัจไหมคราวนี้นะ เรากำหนดรู้เรากำลังดูทุกข์อยู่ตรงนี้มันมันเกิดทุกข์สาเหตุเกิดเพราะอะไร เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเราเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เป็นหญิงเป็นชายนี้เอง เห็นไหมปัญญาจะแตกฉานโอ้ย พูดเรื่องปัญญาในการพิจารณาเวทนาเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะ เออถ้าใครทำไม่ได้อย่ามาโม้ เออพูดคำเดียวแม่รู้เลย ซัดไปจนถึงตับถึงปอดนั่นนะเอ้นี่มันจำมานี่นะ จำผิดจำถูก พูดไปตรงไหนมันก็ไม่ถูกเพราะเจ้าของจำ ความจำกับความจริงมันแตกต่างกันคนละโยชน์เลยเหมือนฟ้ากับดินคิดดูดิมันไกลกันไหม ความจำกับความจริงมันเป็นอย่างนี้แหละถ้าความจริงแล้วเอาละ เออมันจะมามากน้อยแค่ไหนไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นไหว เราอยากรู้ความจริงของมัน อ่านสุดท้ายลงทั้งหมดไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา <laughs> อนัตตาล้วนๆคือว่างเปล่า ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาจริงๆ นี่คือปัญญารู้จักไหมอ่ะ เวลาปัญญาลงเราเห็นของจริงจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเราไม่เห็นด้วยปัญญาจริงๆไม่มีทางลงแบบนี้หรอก เออ เราพิจารณาไปถึงเวทนาเล็กๆน้อยๆก็อยากให้มันหาย เลยไม่เลือกหาค้นหาต้นตอของมัน เราไม่ค้นหานี่ ปัญญาเราก็ไม่มีนั่งซื่อบื้ออยู่ อุ้ย ทำไมเวทนามันกล้าขนาดนี้เมื่อไหร่มันจะหายตายเลยพวกนี้ผ่านไม่ได้ล้มแมะ แล้วอีกเที่ยวหน้าก็เป็นแบบเก่าแหละ มันผ่านไม่ได้ อีกเที่ยวหน้าก็เป็นแบบเก่านั่นแล้วล้มแมะ สุดท้ายตายแหงแก่ เออแทนที่เราจะได้ปัญญาแตกฉานในเวทนา มันครบหมดทั้งสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมอยู่ในนั้นหมดเลย ครบหมดเลย รูปเวทนาสัญญาสังขารสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ในนั้นครบหมดเลย เอออนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในนั้นครบหมดเลย อสุภะอสุภังปฏิกูลสุโคกอยู่ในนั้นครบหมดเลย รวมจอดลงไปในอาการสิบสองอยู่ในนั้นครบหมดเลย เห็นไหม เนี่ยคือปัญญารู้เปล่า นั้นเราไม่มีปัญญาเราจะทำไงอ่ะ ไม่เคยนั่งตลอดรุ่งเลยไม่เคยพิจารณาตลอดรุ่งเพื่อได้ขยับไปยังพอพูดอยู่ นั่งตัวตรงแน่ว ไม่มีสิทธิ์ขยับเลย ลองไปขยับตายแน่ๆเวทนามันจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นร้อยเท่าพันทวีเลย ลองขยับดูสิ ไม่ไม่เหมือนเรานั่งนิดๆหน่อยๆครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงขยับหายเลย แล้วเราไปขยับเปลี่ยนท่าดูสิ มันก็หายเลยสิ เออไม่ต้องพิจารณาอะไรแหละ ไม่ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเลยพิจารณาเล็กๆน้อยๆเนี่ย แต่ พิจารณาพอถึงเวทนาใหญ่เข้ามาสุดยอดของเวทนาเนี่ยลองไปขยับดูตาย ตายจริงๆมันปวดแสบปวดร้อน ไม่มีอะไรเกินก็บอกว่าร่างทั้งร่างเนี่ยทุกรูขุมขนเนี่ยมันเป็นไฟไปหมด เออมันเป็นไฟไปหมด เราจะให้มันหายมันจะหายได้ยังไงอ่ะ มันไม่มีทางหาย ลองไปขยับเวทนาจะเพิ่มเป็นร้อยเท่าพันทวีเอาใครอยากรู้พิสูจน์ นะ เอาใครอยากรู้พิสูจน์เลย ลองขยับดู ถ้านั่งตลอดรุ่งอะนะ ถ้าไม่ได้นั่งตลอดรุ่งก็ไม่รู้เรื่องหรอกเล็กๆน้อยๆมันก็หายไปแล้วแหละ ลองนั่งตลอดรุ่งดู ถ้าใครอยากรู้ใครอยากได้ปัญญาแตกฉานมากมายได้ครบบริบูรณ์ในสติปัฏฐานสี่ครบหมดเลย เอาใครอยากรู้ซัดเลย ใครอยากฆ่ากิเลสได้เอา แม่ก็ไม่เห็นใครตายนะ ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาจนถึงปัจจุบันนี้ไม่เห็นใครตายก่อนที่จะบรรลุธรรม ไม่มีใครตายก่อน ทุกขนาดไหนก็ไม่ตาย ได้แต่แต่ปัญญาแตกฉานเพื่อแต่ประหัตประหัตประหารกิเลสเท่านั้นเอง ปัญญามันจะมากมายล้นพ้นเลยทีเดียว ถ้างั้นเวลาเพิ่นแสดงธรรมเพิ่นจะเอามาจากไหนถ้างั้นนะเพิ่นได้มาจากตรงนี้แหละรู้จักไหมอ่ะ ได้มาจากนั่งตลอดรุ่ง พิจารณาเวทนา ตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึงสว่างอีกวันใหม่ โดยท่าเดียวไม่ต้องขยับเลย นี่แหละปัญญาจะแตกฉานมากมายคือได้จากตรงนี้ เออถ้าใครทำไม่ได้มันจะได้ปัญญามาจากไหน เออปัญญานิดๆหน่อยๆล้มแมะ เออทุกข์ขึ้นมานิดๆหน่อยๆล้มแมะ ทุกข์ขึ้นมานิดๆหน่อยๆล้มแมะ พอไปถึงจุดนั้นก็ล้มแมะล้มแมะล้มแมะสุดท้ายก็ตายทิ้งหมดเปล่า เออจะเอาปัญญาที่ไหนมาช่วยตัวเองคำว่าอัตหิตโนนาโถ มันจะได้มาจากไหนมันก็ไม่มีที่ขณะที่เราตายก่อนตายเรามีเวทนากล้าทุกข์ถึงตายถึงตายได้เราเอามาใช้ขณะนั้นนั่น ครบบริบูรณ์หมดเลย เออเวทนาที่เราผ่านเราเห็นหน้ามันหมดแล้วตั้งแต่เวทนาเล็กน้อยไปจนถึงปู่ย่าตายายเวทนาคือใหญ่สุดเวทนาใหญ่สุดเราเห็นหน้าหมดแล้วหลังจากนั้นเลยเป็นนั่นคือตายเห็นไหมล่ะเอามาใช้ได้หมดเลย เออ ยิ้มผ่าน <laughs> เข้าใจไหม คำว่าเผลอสติในการตายไม่มีเลย ทุกคนถ้าผ่านตรงนี้นะ การเผลอสติในการตายไม่มีเลยแหละ มันอาจหาญที่จะพูดไม่ใช่เออเออเออไม่ใช่อย่างนั้น มันอาจหาญ มันชำนาญชัดเจนแจ่มแจ้ง ในการพูด เพราะมันเห็นหน้าหมดแล้วไง เวทนาเล็กๆน้อยๆไปถึงใหญ่สุดมันเห็นหน้ามันหมดแล้ว มันจะไปสะทกสะท้านได้ยังไงรู้หมด สุดท้ายลงรอบของมันอนัตตาล้วนๆไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นั่น รอบทุกครั้งไปด้วย <laughs> เอาให้ดีนัก ปฏิบัติธรรม ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปแล้วนะโอ้ยลูกเอ้ย คำว่าขี้เกียจขี้ค้านไม่มีเลย มีทางเดียวคือพ้นทุกข์แน่ๆเพราะมันไปใหญ่เลยไง การคำว่าขี้เกียจขี้ค้านท้อแท้อ่อนแอ กลัวเวทนาที่มันจะเกิดขึ้นในทุกครั้งที่เรานั่งยืนเดินนั่งนอน ไม่มี มีแต่กลัวมันไม่มาอยู่ดิ กลัวแต่มันไม่มา จิตเข้าภายในเป็นสมาธิก่อนเนี่ย ขาดทุน เออ มันไปนั่ง พักสบายไม่มีมีนามไม่มีอะไร หายเงียบ มันจนถึงมันแนบแน่นจนถึงอัปปนานู่น ถ้ามันเป็นอย่างนั้นยาวนานอ่ะโอ้วันนี้ขาดทุนเว้ยเวทนามันไม่มาแน่พูดได้ไงอ่ะ หืม เวทนาไม่มาวันนี้ขาดทุน ทำไมต้องเป็นงาน เวทนากล้าเสียสารสกันขนาดไหนทำไมไอ้ไอ้ไอ้ข้างในเราอ่ะ จิตเนี้ยตัวจิตเนี้ยมันไม่เข้าไปถึงเลยนะเวทนามันไม่เข้าไปถึงจิตเลยอันนึงยิ้มสบายอันนึง แดงโล่อยู่ทุกแสนสาหัสกัน ไฟ เผาเราร่างกายเวทนากล้ามากที่สุดแต่อันในอันนึงทำไมมันยิ้มอยู่อ่ะ <laughs> เฮ้ นะถ้าลูกๆทำไปถึงลูกก็ว่าโอ้ยสาธุคุณแม่มันจะมอบกราบเลยแหละ เออ มันจะมอบกราบเลย ทำไมอันนึงมันยิ้มสบายอยู่ อันนึงมันทุกข์แสนสาหัสกันแหละ เออเรื่องของกายเนี่ย มันเป็นไฟแท่งๆเผาแดงโล่อยู่ แต่ตัวจิตนะยิ้ม มีความสุขอยู่ในนั้นอย่างยอดเยี่ยม เห็นไหมมันแยกกันนะมันแยกกันเห็นไหมกายอันหนึ่งทุกข์อันหนึ่ง จิตพูดรับรู้รับรู้อยู่อันหนึ่งเห็นไหมสามอย่างนี้ต่างอันต่างจริงชัดเจนแล้วค่ะเนี่ย กายมันก็เป็นอันหนึ่งของมันเวทนามันก็เป็นอันหนึ่งของมันจิตมันก็เป็นอันหนึ่งของมันต่างอันต่างจริงเขาจะแยกอยู่เงี้ย เอาใครทำได้มันจะรู้เล็กๆน้อยๆยังไม่ชัดเจนท่านนั่งตลอดรุ่งได้เมื่อไหร่ นั่นแหละ ผ่านไม่รู้กี่ครั้ง เออไม่ต้องมานับครั้งด้วยนะนั่งตลอดรุ่งไม่ใช่ได้ครั้งเดียว เจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงนี่ไม่รู้กี่ครั้งเหมือนกัน เพิ่นทำได้ไงทั้งนั้นนะ เพิ่นก็คนเหมือนกันกับเรานี่ฮะ ดินน้ำลมไฟอาการสิบสองเหมือนกันนี่อายตนะเหมือนกันนี่ ธาตุสี่ขันธ์ห้าเหมือนกันนี่ ฮะทำไมท่านทำได้อะ ทำไมเราทำไม่ได้มันเป็นเพราะอะไร ตั้งปัญหาถามเจ้าของดู ถ้าตายมันก็ตายเหมือนกันนี่ เราไม่นั่ง เราไม่ปฏิบัติธรรมเราไม่นั่ง ยืนเดินนั่งนอนก็ตามมันก็ตายเหมือนกันใช่ไหมดูโลกเขาดิเขาตายไหมเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมเลย เออตายทุกคน ผู้ปฏิบัติธรรมตายแบบอาถรรพ์ด้วย ไม่ใช่ตายแบบความโง่เขลาเบาปัญญา ตายแบบอาถรรพ์เลยทีเดียวแต่ไม่มีใครตายนะตั้งแต่ครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าองค์ไหนก็ไม่ตายตายก่อนสำเร็จไม่มี ไม่มี ฟังให้ดีอันนี้มันเป็นหินรับปัญญาของเราแหละ ถ้ามันไม่เป็นหินรับปัญญามันจะไม่คิดอย่างนี้ มีแต่กลัวตายก่อนกลัวตายก่อนกลัวตายก่อน ทุกเวทนานิดๆหน่อยๆทนไม่ได้ ล้มแมะ เออเวทนานิดๆหน่อยๆทนไม่ได้ล้มแมะอันเวลาตายเนี่ย มันทุกข์ถึงตายมันถึงตายได้นะเราจะไม่เผลอสติในการตายเหรอฮะ โอ้ยกูไปทำกรรมอะไรไว้ทำไมขณะที่กูจะตายกูทุกข์นั่นแหละนั่นเผลอสติแล้วนะเนาะ เข้าใจไหม เผลอสติแล้วไประลึกถึงกรรมของตัวเองที่ทำ ไม่ได้ไปจับเอาจริงๆเอานี่นะเกิด มีอะไรที่เราไปเกาะได้ไม่ไปเกาะปั๊บเผลอสติแล้วลงเลยเขาเนี่ย นะ เข้าใจไหมลงอ่ะ มันเผลอสติในการตายมันก็ลงอบายที่ ไม่มีคำว่าเผลอสติในการตายไม่มีมันจะลงอบายได้ยังไง ขึ้นอย่างเดียวสิ การปฏิบัติธรรมจะไปทำเล่น เอาให้มันรู้แจ้งเห็นจริง มันไม่รู้แจ้งเห็นจริงอย่าไปหยุด ธรรมพระพุทธเจ้าเป็นธรรมที่ให้พวกเราเอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาพิสูจน์มาปฏิบัติ เออ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คิดดูสิ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสรู้อันนี้เราไม่ใช่ว่าเป็นนกแก้วขุนนกขุนทองหนา นะ คำว่าอริยสัจเราจะพูดเอาเหมือนเด็กน้อยพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ทำกิเลสในสันดานให้สิ้นไป ตามกำลังอริยมรรคที่ได้เกิดขึ้นแล้วในสันดานตนไม่ใช่อย่างนั้น อันนั้นมันท่องเป็นนกแก้วนกขุนทอง เออ นกแก้วนกขุนทองเป็นงั้นแหละแว่แว่แว่ อริยสัจสี่ทุกพึงกำหนดรู้เมื่อรู้จริง สมุทัย รู้ตามความเป็นจริงแล้วสาเหตุที่เกิดทุกข์วางมันรู้ตามความเป็นจริงแล้ววางสิ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาทุกข์ก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เออ ข้อปฏิบัติให้ถึงความพ้นทุกข์เขานี่ ศีลสมาธิปัญญากันนำเข้าไป หลังจากนั้นก็ดับทุกข์ได้ทั้งหมดเพราะข้อปฏิบัติให้ถึงความพ้นทุกข์รอบไปหมดแล้ว มันก็พ้นทุกข์จริงๆนี่นะ <laughs> มันพ้นจริงๆเราไม่ขี้เกียจไม่ขี้ค้านเราไม่กลัวไม่กล้ากับสิ่งใดกันนำเลย อ๋อมันตายเขาว่าเลย เออมันไม่ตาย แต่ความเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ของเราเนี่ยเอาตายเขาว่า อย่าถอยหลังกูดกูดเมื่อถอยหลังกูดกูดแล้วมันจะตกลงคลอง ตกลงคลองแล้วไปไหนตายตายแล้วไปไหนเกิดอีก เกิดมาแล้วทุกข์อีก นี่การสอนตัวเองมันต้องเด็ดเดี่ยว มันต้องอาถรรพ์ในการสอนตัวเองทุกครั้งไป นะเอาพอนั่งภาวนาคนนี้ อยากจะกินน้ำก็ไม่ได้กินคอแห้งเลย พูดไปพูดไปคอแห้งไม่มีน้ำลายเลยแห้งที่ลึกติด เอาพอพอ เดี๋ยวก็ปิด ทำงานให้มันเสร็จก่อน